สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 ดิฉัน นางสาวสายลุงลักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก การประชุมเตรียมความพร้อม ก่อนการจัดอบรมหลักสูตรยุวสมาธิแก่เด็กปฐมวัย วันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางเลไลทัพรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมนักพัฒนาการเด็กเล็ก และตัวแทนจากสถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดโสธรนิมิตร จังหวัดสมุทรปราการ ประชุมเตรียมความพร้อมก่อนการจัดการอบรม หลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาพลังจิต และหลักสูตรยุวสมาธิแก่เด็กปฐมวัยของศูนย์เด็กเล็ก ในทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ถึงวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2567 มีนางอิงพภาพักษ์ อินพุ่ม และนางนภรัตน์ นาคดี อาจารย์ประจำสาขา รับผิดชอบหลักสูตรและประสานงาน เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีจิตสำนึก คุณธรรม จริยธรรมอันดีงาม พร้อมเรียนรู้สิ่งต่างๆ ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย พิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2567 วันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2567 มีพระครูสิทธิวรวัฒน์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนาราม จังหวัดนครปฐม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนักพัฒนาการเด็กเล็ก ครูพี่เลี้ยง และเด็กปฐมวัย เข้าร่วมพิธี ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เด็กปฐมวัยกล่าวบทกลอนบูชาครู กล่าวเทิดพระคุณครู ร่วมกันร้องเพลงพระคุณที่ 3 มอบพวงมาลัยแก่พระสงฆ์และผู้บริหาร มอบพานพุ่มดอกไม้ธูปเทียนแก่ครูประจำชั้น ประธานฝ่ายสงฆ์เจิมหนังสือ ประธานฝ่ายฆราวาสและผู้บริหารมอบชุดพละแก่ตัวแทนเด็กปฐมวัย และกล่าวให้โอวาท ก่อนถ่ายภาพร่วมกัน ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 023602837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน